สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้มาพบกับเช่นเคยในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในวันนี้เราจะเรียนเรื่อง Energy and Environment Energy and Environment นะคะ Energy แปลว่าพลังงานนะคะ ส่วน Environment แปลว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ Energy and Environment นะคะ เรามาดูประโยคนะคะ ที่เราจะสามารถลดพลังงานแล้วก็ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้ดีได้อย่างไรนะคะ ประโยคที่หนึ่ง Turn off the tap when you're cleansing your teeth. Turn off the tap when you're cleansing your teeth นะคะ turn off แปลว่าปิด tap ก๊อกน้ำ cleansing คือการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ teeth ก็คือฟัน ฟันของเรานี่เองนะคะ Turn off the tap when you're cleansing your teeth แปลว่าให้เราปิดก๊อกน้ำเวลาที่เราขณะที่เรากำลังแปรงฟันอยู่นะคะ จะได้ประหยัดน้ำนะคะ Number two, don't leave the fridge open. Don't leave the fridge open. Don't แปลว่าห้ามหรืออย่านะคะ leave แปลว่าทิ้ง fridge ตู้เย็นนะคะ open ก็คือเปิดเอาไว้นะคะอย่าทิ้งอย่าเปิดตู้เย็นทิ้งเอาไว้นะคะ Number three, have a shower. Don't have a bath. Have a shower. Don't have a bath. Shower แปลว่าการอาบน้ำโดยใช้ฝักบัวนะคะ Bath ก็คืออ่างอาบน้ำ Have a shower ก็คือให้เราอาบน้ำโดยใช้ฝักบัว แทนการใช้อ่างน้ำจะประหยัดน้ำได้มากกว่านะคะ Number four, switch off the lights when you leave a room. Switch off the light when you leave a room. ให้เราปิดสวิตช์ไฟเวลาที่เราออกจากห้องนะคะ Number five, write on both sides of paper. Write on both sides of paper. ให้เราเขียนหรือว่าใช้กระดาษทั้งสองหน้านะคะ เพื่อเป็นการประหยัดกระดาษ
มาดูใบงานกันเลยนะคะ
นะคะ
ใบงานนี้โจทย์บอกว่า put these words in order to make a sentence. Put these words in order to make a sentence. ให้เรียงลำดับประโยคให้ถูกต้องนะคะ จาก ห้า ประโยคนี้จะเหมือนกับที่คุณครูสอนไปเมื่อสักครู่นะคะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้มาเรียงลำดับให้เป็นประโยคตามโครงสร้างที่ถูกต้องนะคะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งนี้มีคำว่า cleaning the tap when you turn off your teeth นะคะ เรียงลำดับโดย เราก็จะได้ประโยคแบบนี้นะคะคำแรกเราจะใช้คำว่า turn off นะคะ เขียนประโยคขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ turn off turn off อ่ะอันนี้เราเขียนแล้วขีดออกนะ turn off the tap turn off the tap when you're when you're cleaning cleaning ก็แปลว่าทำความสะอาด cleaning your teeth teeth ก็แปลว่าฟันนะที่สอนไปเมื่อสักครู่นะประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่าให้เราปิดก๊อกน้ำเวลาที่เราเอ่อขณะที่เรากำลังแปรงฟันนะคะ ในส่วนที่เหลือข้อที่ สอง สาม สี่ ห้า ให้นักเรียนฝึกทำเองนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ